ส่งงานครับ Accord G เก้า เครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะคันนี้โปร ห้าพัน นะฮะ จูนน้ำมัน E ยี่สิบ นะครับ ก็โปร ห้าพัน มีอะไรบ้างก็ตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีดนะฮะ เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส Reset อี ซี ยู Learning รอบเดินวาล์วใหม่นะฮะ แล้วก็จูนกล่องหลักนะครับ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E ยี่สิบ นะฮะ แล้วก็ อันนี้ไม่ใช่รอบเดิมโรงงานนะฮะ รอบแทบไม่กระดิกเลยนะฮะ ถามว่าแล้วมันดียังไง ก็พวงมาลัยสั่นน้อยลงชัดเจนนะฮะ อ่าถ้าเก็บยางแท่นเครื่องหน่อยก็นิ่งเลยนะครับยางแท่นเครื่องผมแนะนำว่าของใหม่เท่านั้นนะฮะ ของใหม่แท้เท่านั้นแท้ศูนย์นะฮะ ของเทียบที่ชุดเจ็ดแปดพันไม่จบนะฮะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะเก็บค่าที่ดีสุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ ไว แบน ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับสายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูนไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ มา สองจุดศูนย์ มีเรื่องลิ้นหลี่ด้วยนะครับ ก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ปลดให้ครบหมดนะครับ มาคราวนี้เดิมสนิทเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดู speed test กันนะครับเดี๋ยวรอรถวีวอไปก่อนนะฮะ ไป เฮ้ยจะไปทางไหนเนี่ย โอ้ดีนะไม่ออกไป อืม เดี๋ยวสักครู่นะฮะ มา speed test นะครับเปิดแอร์เกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ ไป คันนี้ สองจุดศูนย์ นะครับลิ้นไม่หลีแล้วนะ เป็นไง สองจุดศูนย์ ก็ไม่ขี้เหร่นะครับแรงอยู่นะ ท้ายลึกสู้ สองจุดสี่ ไม่ได้แต่ก็ แรงอยู่นะพอตัวนะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Accord จี เก้า สองจุดศูนย์ นะฮะ ลองดูครับว่ามีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับอัตราเร่งเป็นยังไงนะฮะ พีจูจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับหรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ ทำครบหมดสมบูรณ์กว่าก็ดีกว่านะฮะ พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับหน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับที่คลองเจ็ดผมให้บริการแต่งานจูนย้ำว่าจูนอย่างเดียวนะครับไม่ทำอย่างอื่น แล้วก็ จูนนอกสถานที่ก็เหมือนกันนะฮะบวกค่าเดินทาง นะครับ แล้วก็ติดตามได้ทั้ง สี่ ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ สี่ ช่องทางผมก็ได้เบอร์ไว้ครบเลยนะฮะ ก็แค่พิมพ์ P จูน Remap Honda เจอทั้ง สี่ ช่องทางเลยครับ โอเค ก็ส่งงานสำหรับ Accord G เก้า สองจุดศูนย์ นะครับ โปร ห้าพัน จูนน้ำมัน E ยี่สิบ นะฮะ แก้ตัวสั่นปลดลิ้นให้นะครับ เพิ่มฟังก์ชันลิ้นให้นะฮะ ขับสนุกลิ้นไม่หุบนะฮะ ขับสบายกว่าเดิมนะครับ โอเค ส่วนคันนี้ก็น่าจะมีเรื่องคลัตช์คอมแอร์นะฮะที่เจอแล้วก็น้ำยาแอร์ขาด ถ้าพี่เจ้าของดูอยู่ก็ ดูแลไปหน่อยฮะ <coughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสีย โอเค ขอบคุณครับ